คุณผู้ฟังครับต้อนรับเข้าสู่รายการคุยไปเรื่อยวันนี้นะครับเราก็จะมาพูดถึงการใช้ชีวิตมหาลัยกันนะครับว่าแตกต่างกับตอนมัธยมยังไงวันนี้ผมก็อยู่กับคุณ
วรรณิษา ชูรสค่ะ
และผมนพดลนุชประคองนะครับถ้าเป็นชีวิตในช่วงมหาวิทยาลัยตอนนี้ครับ มีความแตกต่างจากมัธยมเยอะไหมครับ
เอ่อตอนมหาลัยตอนนี้นะคะมีความแตกต่างกับมัธยมมากค่ะเพราะเราอ่าได้เลือกตารางเรียนเองตามความสะดวก ไม่ว่าอยากเรียนเช้าสายหรือเย็นนะคะเราก็สามารถเลือกได้ตามที่เราต้องการ
อืม อ
ซึ่งทำให้
ืม
มีความยืดหยุ่นในการจัดการเวลา ไม่มีใครมาตามให้เราเข้าเรียนซึ่งส่วนเนี้ยเราต้องมีความรับผิดชอบ ตัวเองมากขึ้น
อื
ถ้าเราเลือกที่จะไม่ไปเรียน
ม
ก็ต้องยอมรับผลตามมา ไม่ว่าจะเป็นการพลาดสอบหรือการ เข้าเรียนเอ่อไม่ครบตามที่กำหนดอะค่ะ แล้วก็มันจะแตกต่าง ตรงที่ว่า มหาละเออไม่ใช่ดิ
มัธยม
มัธยม มัธยมเนี่ยจะมีข้อบังคับหรือว่าการแต่งกายคือทรงผมอะค่ะเออมัธยมอาจจะถูกกำหนดไว้ว่านักเรียนต้องตัดผมยังไง เออแต่พอมามหาลัยเนี่ยเออมหาลัยจะไม่ถูกกำหนดว่าเออทรงผมอะจะต้อง
อืม
ถูกระเบียบหรือจะตัดจะไว้ทรงไหนเออมหาลัยให้อิสระสำหรับตัวเราอะค่ะ
อืม แล้วจริงไหมครับที่ตอนมัธยมเนี่ยเรามักจะได้ยินคุณครูคอยพูดว่าเดี๋ยวพออยู่มหาลัยเนี่ยก็จะไม่มีอาจารย์มาคอยตามงานเหมือนช่วงมัธยมอะครับ
เอ่อสำหรับอันนี้อันนี้จริงเลยนะคะเพราะว่าด้วยความที่เราอยู่มหาลัยเนี่ยเรามีความเอ่อ
เราควรมีรับความรับผิดชอบมากขึ้น
ใช่มีความรับผิดชอบมากขึ้นโตขึ้นหรือว่ามีความเป็นผู้นำมากขึ้นเอ่ออาจารย์ก็จะไม่คอยดูแลเราคอยกำกับเราตอนเหมือนมัธยมค่ะ
อืม
เราต้องจัดสรรทุกอย่างด้วยตัวเองค่ะไม่ว่าจะเป็นเอ่อการแบ่งเวลาให้เหมาะสมอะค่ะ
อืม อืม แล้วก็ช่วยแชร์ในเรื่องของการทำงานในมหาวิทยาลัยหน่อยได้ไหมครับเพราะว่าอย่างเช่นมหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบุรีเนี่ย
อือฮึ
ก็ไม่ได้มีแค่เด็กเพชรบุรีที่มาเรียนก็ยังมีเด็กที่มาจากจังหวัดประจวบหรือทางภาคใต้ก็จะมีพัทลุงชุมพรอะไรประมาณเนี้ยครับ
ชุมพร อ่าการทำงานในมหาวิทยาลัยกับเพื่อนต่างจังหวัดใช่ไหมคะ เป็นประสบการณ์ที่แบบท้าทายและน่าสนุกมากเพราะว่าเราได้เรียนรู้การทำงานร่วมกับคนที่มีพื้นฐานและวิธีคิดที่ต่างจากเรา
อืม
การทำงานกับกลุ่มเพื่อนที่จากต่างจังหวัดเนี่ยทำให้เราได้เห็นมุมมองใหม่ๆหรือไอเดียใหม่ๆที่อาจจะ
อืม อืม
ไม่เคยเจอมาก่อนนะคะ
อืม
บางครั้งนะคะอาจจะต้องใช้ความอดทนของการสื่อสาร เอ่อหรือการทำงานร่วมกันนะคะเช่น เช่นขอยกตัวอย่างเช่นเออเป็นเพื่อนจากต่างจังหวัดอะอาจจะมีวิธีการทำงานที่ต่างจากเราหรืออาจจะไม่คุ้นเคยกับบางสิ่งที่เราคิดว่าเป็นเรื่องปกติอะค่ะ
อ
แต่สิ่งเหล่านี้ก็ช่วยให้เราได้ปรับตัวและเรียนรู้วิธีการทำงานร่วมกับคนที่มีความคิดและวัฒนธรรมที่ต่างจากเราอะค่ะ
ืม อืมครับ
แป๊บหนึ่งขอขอเสริมขอเสริมว่า เอ่อการทำงานร่วมกับเพื่อนในมหาลัยเนี่ยเอ่อได้ฝึกการประสานงาน
อ
และการแก้ปัญหาร่วมกันมากขึ้นนะคะบางครั้งต้องใช้ความอดทนและความเข้าใจในการทำงาน
ืม
ร่วมกันให้เกิดผลออกมาให้ดีที่สุดอะค่ะ
อืม
ขอถามว่าคุณแล้วคุณนพดลคิดเห็นยังไงกับการทำงาน กับกลุ่มเพื่อนในมหาวิทยาลัยคะ
อืมถ้าสำหรับผมนะครับ ด้วยความที่ผมเป็น เด็กเพชรบุรี แล้วก็ในมหาลัยเนี่ยก็จะมีเด็กที่มาจาก หลายจังหวัดบางคนก็จะมาจากประจวบ
อือฮึ
ทางภาคใต้ก็จะมีสำเนียงการพูดที่แบบ ไม่ค่อยเหมือนกันในช่วงแรกก็จะ มีอุปสรรคในเรื่องของการสื่อสารนิดหนึ่งแต่พอมา
อืม
เวลาผ่านไปสักระยะหนึ่งแล้วก็เริ่มปรับตัวกันได้ แล้วก็ทำงานร่วมกันได้ครับ
ค่ะ
ครับก่อนจะจบคลิปนี้ผมก็อยากให้คุณวรรณิสาช่วยบอกข้อคิดดีๆในชีวิตมหาลัยในตอนนี้ ที่คุณกำลังเผชิญอยู่ว่าเป็นอย่างไรบ้างครับ
ชีวิตมหาลัยในตอนนี้ใช่ไหมคะเอ่อ พอเข้ามหาลัยอะค่ะเราจะมีอิสระมากขึ้นแต่ก็ต้องมีวินัยในการจัดการเวลาค่ะ เอ่อควรลองทำสิ่งใหม่ๆไม่ว่าจะเป็นการเข้าชมรมฝึกงานหรือกิจกรรมในมหาลัยอะค่ะเพื่อค้นหาสิ่งที่เราชอบและสิ่งที่เรา ถนัด มหาลัยอะค่ะเป็นที่ที่เต็มไปด้วยโอกาสถ้าโอกาสมาถึงเราก็ควรใช้โอกาสนี้ให้เต็มที่ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นด้านการเรียน การพัฒนาตัวเอง การสร้างมิตรภาพ การสร้างมิตรภาพในมหาวิทยาลัยนะคะก็สำคัญอย่างหนึ่งค่ะ เพราะมิตรภาพเนี่ยจะช่วยให้เรา เอ่อจะช่วยให้เราในอนาคตค่ะ อย่ากลัวที่จะเปลี่ยนแปลงหรือปรับตัว เพราะมหาลัยคือช่วงเวลาของการค้นหาตัวเองอย่างแท้จริงค่ะ
ในมหาลัยนะครับมักจะพูดถึงการเปลี่ยนแปลงจากมัธยมสู่โลก ที่มีอิสระมากขึ้นทั้งเรื่องการเรียนการใช้ชีวิตการเตรียมตัวสำหรับอนาคตหลายคนแชร์ประสบการณ์เกี่ยวกับการจัดการเวลาด้วยตัวเองและการปรับตัวกับระบบการศึกษาแบบใหม่นอกจากนี้ยังมีเรื่องของการเข้าสังคมการหากลุ่มเพื่อนที่เข้าร่วมกันได้และการเข้าร่วมกิจกรรม เพื่อพัฒนาตัวเองด้านการเงินก็เป็นอีกเรื่องที่พูดถึงบ่อยเช่นการบริหารค่าใช้จ่ายรายสัปดาห์และการหารายได้ระหว่างเรียน เรื่องสุขภาพจิตก็สำคัญเพราะมหาวิทยาลัยมีความกดดันจากการเรียนและอนาคตที่ไม่แน่นอนและมี การให้คำแนะนำเพื่อช่วยให้นักศึกษาใช้ชีวิตช่วงนี้ได้อย่างมีเป้าหมายและสมดุล ครับเราก็ได้ข้อคิดดีๆในชีวิตมหาลัยกันแล้วนะครับ หวังว่าคุณผู้ฟังอาจจะได้ข้อคิดดีๆ หรือประสบการณ์ในเรื่องนี้ ไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันกันนะครับสำหรับวันนี้พวกเราก็ขอจบ อี พี นี้ไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ